11 ข้อชนะแบบพิมรี่พาย จริงๆยูกิได้ดูคลิปของ Woody X พิมรี่พายนะคะ ซึ่งพิมรี่พายเขาพูดไว้ดีมากๆ เดี๋ยวยูกิจะเอาบางส่วนมาสรุปให้ฟัง ข้อแรกที่เขาพูดไว้ก็คือ ลูกน้องต้องได้ เป็นเจ้านายอย่าเอาแต่เงินคนเดียว ข้อที่ 2 ไม่ค่อยได้ให้กำลังใจทีมงาน แต่เวลาชมจะชมเสียงดังก็คือเขาจะบอกว่าเวลาชมให้ชมเสียงดัง แต่ถ้าด่าให้ด่าค่อยๆ หรือให้เรียกมาด่าส่วนตัวค่ะ ข้อที่ 3 เวลาทำผิดแล้วมัวแต่ร้องไห้มันเป็นเรื่องเสียเวลามากๆ เรื่องนี้อาจจะพูดง่ายแต่ทำยาก แต่ถ้าทำได้มันจะดีมาก เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาเสียใจ คนจะเป็นผู้นำมันต้องเลือกสักทาง เพราะพอหัวมันเลือกทางหางมันถึงจะไป เสื้อไม่สวยเราไม่หยิบมาใส่ คอมเมนต์ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจ เรื่องไหนไม่จริงก็ไม่ต้องรับมาใส่ตัว เงินเป็นแค่ตัวเปิดทางให้เกิดความสบายในชีวิต แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ต้อง balance ดีๆ เวลาเราทำอะไรคืนให้สังคม มันเป็นเพราะเราอยากให้คนอื่นได้ ใจที่มันฟูเหมือนที่เราเคยได้ตอนเด็ก เราอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้รับความรู้สึกแบบนั้น อย่าใช้หลักการเยอะเอาหัวใจทำบ้าง พิมพ์พิสูจน์แล้วว่าอาชีพแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้น้อยหน้าใคร ยืนในสังคมได้และเป็นอาชีพที่อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีด้วย ปีนี้อายุ 31 ปีบริบูรณ์ ยังต้องการคำด่าอีกเยอะมาก เพราะต้องการเอาคำด่ามาแก้ไข พิมพ์อยากไปต่อ
สำหรับใครที่ลังเลให้ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างจริงๆจังๆในชีวิตได้แล้ว แล้วเริ่มเดินทางตามที่ตัวเองตัดสินใจสักที อันนี้เป็นบางส่วนที่ยูกิตัดมาจากที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะ ทุกคนลองไปฟังเต็มๆดูนะคะ ซึ่งพิมรี่พายพูดไว้ดีมากๆค่ะ